สวัสดีครับทุกคนวันนี้ เริ่มต้นโปรแกรมการเดินทางด้วย การเดินทางมาที่อำเภอ บึงโขงหลงนะครับคุณผู้ชม มื้อนี้สิ มาที่ถ้ำ นาคานะครับ ก่อนขึ้นถ้ำนาคาก็สิมี ไข่ปิ้ง
ข้าวเหนียวปิ้ง
มีขนม ถูกต้องครับโอ้สุดยอดเลย
พกขึ้นไปเด้อค่ะ หิว
ครับเริ่มต้นหลังจากที่ผมซื้อ บักไข่ปิ้งโอ้สวัสดีครับคุณปอ โอ้ยคือเลือดแท้ครับ
ข้างในเลยครับ
<laughs> ครับพี่หน่อยมาบอกครับมัน
มาครับ ครบหรือยัง
ถ้ำนาคาพี่น้อง ผู้ใดแม่ก็สิถ่ายลงถ่ายรูปกัน
อันนี้เป็นวิดีโอเดี๋ยวเอามา
สวยงามสวยงามตามท้องเรื่อง วันนี้ทหารหมวกดำจะพาไปเที่ยว เสี่ยงโชคแล้วครับ พอจะสัก10 ใบไหมครับ
นะ
10 ใบ
อยู่ในกระเป๋า
อ๋ออยู่ในกระเป๋าละ ตอนนี้ขึ้นนางอยู่สั้นซาล่าเนาะครับพี่น้องสงสัยสิถ่ารถบัสบ่ขึ้นไป สวัสดีครับพี่หน่อยครับ อินฟลูเอนเซอร์แห่ง
ค่ะสู่ถ้ำนาคาค่ะ
โอ้
มาถึงทุกคนจะต้องลงทะเบียนตรงนี้ก่อนนะคะ
ลงทะเบียนเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อต้องลงทะเบียนก่อน
แต่พี่ลงแล้วล่ะ จุดแรกต้องลงทะเบียนตรงนี้ก่อน
อ๋อต้องลงทะเบียนก่อนเนาะครับ
ของเราเนี่ย51คนของเรา 51คน
โอ้
ลงทะเบียนเสร็จใครตรงนี้
มาหอดต้องลงทะเบียนก่อนเอาเลยครับเลยก่อนครับ
เอาเลยค่ะ
เลยครับ
ลงทะเบียนเสร็จใครมีไกด์ก็ไกด์จะมารอถ้าใครไม่มีก็ต้องไปติดต่อตรงไกด์ตรงนั้น
โอเคเรามีแล้วเนาะไกด์เนาะ
เรามีแล้ว แต่ถ้าใครไม่มีจะมีจุดไกด์
แต่เราไม่มีไกด์เนาะมีไกด์เนาะ
มีไกด์ค่ะ ช่วงรอไปถ่ายก่อนไหม
เออ
ช่วงรอเขาก็มาตรงนี้เลยค่ะ
โอ้โหคุณ จำหน้าไกด์ไว้พะนะ ไม่ไหนพาไปพี่น้อง
สะดวกสบายค่ะ มีร้านสวัสดิการร้านค้า
โอ้มีร้านสวัสดิการพร้อม ร้านค้าพร้อมเนาะ
ถ้าใครไม่มีไกด์
ครับ
ต้องมาติดต่อตรงจุดนี้
โอ้เดี๋ยวผม
จะเป็น
ว่าจะขอขึ้นไปอันนี้ครับเพราะว่านี่ อ๋อนึกว่ามีข้าว <laughs> โอ้ข้าวอยู่นั่นเนาะครับ
การใช่ ทุกคนที่มาต้องมีไกด์ท้องถิ่นนำค่ะ
อ๋อ
เป็นระเบียบของอุทยาน
มีไก่ท้องถิ่นเนาะครับ
เงินล้านนะคะ
แซ่บอยู่วะครับ แซ่บอยู่วะ บริเว้าหึงแล้วได้ภาษานี้ฮะ ไปอยู่กรุงเทพก็เลยบอกค่อยได้เว้า
เป็นคนกรุงเทพ
<laughs> ครับ
อยู่กรุงเทพโดน
บ่โดนแล้วหึง หึงนี่มันภาษาคักกว่าโดนอีกเนาะ นี่ครับนอกจาก
ระวังหมื่นนะขึ้นไปน่ะ
20,000 พุ่นแล้วครับ เป็นตาแซ่บขนาดไหนนี่กินข้าวเหนียวกับปิ้งไก่แล้วครับ ปิ้งปลาก็มีพี่น้องเลยเติมกำลังซะก่อนเนาะ คำเติมโซกกับมันอยู่นี่เนาะเติมโซกเนาะ ครับ เป็นแต่แซ่บขนาดพี่หน่อยเพิ่นกิน
เสร็จแล้วเราก็ไปซื้อตั๋วตรงนี้
ซื้อตั๋วเนาะครับ
ซื้อตั๋วค่ะเป็นราคามาตรฐานที่เขากำหนดไว้คนละ30 บาทรวมค่าประกันอุบัติเหตุ
โอ้
เป็นของอุทยานเลยค่ะ
โอ้บรรยากาศสะอาดสะอ้านเนาะ
นี่คือจุดบริการที่เราจะต้องซื้อตั๋วตรงนี้เลยค่ะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ
โอเคเรียบร้อย
แล้วก็ขึ้นไปเลยค่ะค่อยไป
อ๋อขึ้นทางนี้เหรอครับ
ไม่ตอนจะขึ้นคุณค่อยไปถ่ายนะคะตอนที่คุณขึ้นจริงนะคะ
อ๋อโอเคโอเค
อันนี้มาให้ดูตรงนี้เพราะตอนเขานั้นจะได้เดินไปเลย
อ๋อมีเจ้าหน้าที่แล้วก็มีหัวหน้าเจ้าหน้าที่ด้วยเนาะ
ใช่ <laughs> หัวหน้าใหญ่ค่ะ
อ๋อ หัวหน้าใหญ่ อ๋อมีห้องน้ำให้เข้าด้วยเนาะตรงนี้
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ
ห้องน้ำเป็นสีเขียวนะเนาะครับ อ๋อ โอเค นี่ทุกคนกำลังตื่นเต้นครับพี่น้อง ถ้ำนาคา
ความโชคดีของคนมีบุญอย่างโตโต้คืออากาศดีมาก
อากาศดีอีหลีครับบัดนี้
ฝนก็ไม่ตกอากาศดีเย็นสบายค่ะไม่ร้อน
มาเบิ่งไก่ได้ป่ะเนี่ย อันนี้คือทีมไก่ครับ พอเข้าห้องน้ำสะอาดดีนะครับห้องน้ำโอ้เดี๋ยวจะไปใช้บริการบ้างครับ
ต้องเรียกว่าความพร้อมที่นี่พร้อมตั้งแต่ทางเข้านะคะ ป้ายบอกทาง แล้วก็จุดไหว้พระก่อนขึ้นก็คือไหว้พญานาคกับไหว้พระธาตุแล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวก มาที่นี่ถ้ำนาคา
คุ้มค่าเนาะครับ
คุ้มค่าค่ะ
ครับขอบคุณครับ มีร้านค้าร้านขายพอ ฮะสิไปเข้าห้องน้ำก่อนพี่น้องเลยห้องน้ำมันก็สะอาด EP นี่ มาเข้าห้องน้ำก่อนขึ้นถ้ำครับ